ดื่มน้ำก่อนครับ
ค่ะ อยู่คนเดียวเหรอคะ
ปกติมีแม่บ้านอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ กลับต่างจังหวัดไปนะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องเอกสารประกันว่าไงครับ
ก็ เอ่อมันจะเป็นแผนการลงทุนแบบใหม่อะค่ะ มันเป็นแบบ